สวัสดีค่ะ วันนี้พิมพ์ก็พามาดูบรรยากาศสภาพแวดล้อมโดยรอบของเส้นดอยหลวงมุ่งหน้ากิ่วพร้าวกันนะคะ วันนี้พิมพ์ก็ เอารถพ่วงนะคะ พามาเส้นทางกิ่วพร้าว แล้วก็จะมาพูดถึงความรู้สึก ให้เพื่อนๆฟังด้วยว่าเออทำไมพิมพ์ถึงกล้าขับรถพ่วงไปตามถนนต่างๆที่ว่ามันเป็นสองเลนสวนอย่างนี้ไปตามถนนที่แบบว่ามันมีขึ้นเขาลงเขาทั้งรถหนักแล้วก็รถเปล่านะคะ ก็คือความรู้สึกที่พิมพ์รู้สึกนะพิมพ์คิดว่า เออคนอื่นทำได้แล้วทำไมเราจะทำไม่ได้ เราทำไมไม่ลองพยายามทำดู เพราะว่ารถเราก็มันมันมันก็ไม่ใช่จะขี้เหร่อะไรมากมายกำลังรถมันก็เยอะอยู่ใช่ไหมคะก็แค่มันไม่ใช่รถใหม่กิ๊บกิ๊บอะไร แค่นั้นแต่ว่าคือ สำหรับรถพิมพ์อะก็คือมันผ่านการ remap มาแล้วขึ้นเขาลงเขาอะมันก็จะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรสักเท่าไหร่นะคะ ก็ โดยส่วนใหญ่เส้นทางกิ่วพร้าวอ่ะมันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะเป็นมันก็จะเป็นทางสองเลนสวนไปเรื่อยๆเนาะ มัน ก็ค่อนข้างแคบนะคะสำหรับรถบรรทุกขนาดใหญ่ เวลาแซงก็แซงลำบากนิดนึง แล้วก็จะเป็นทางทางเรียบก็จะเป็นทางวิ่งผ่านหมู่บ้านบ้างอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็จะเจอ รถจักรยานยนต์วิ่งทางด้านเลนซ้ายเราก็ต้องหลบให้เขานะคะ ถ้าหลบไม่ได้เราก็ต้องเบรก บางทีก็จะเจอรถยนต์จอดอยู่ข้างทางรถซาเล้งจอดอยู่ข้างทางอะไรประมาณเนี้ย อืมแต่ว่าวันนี้ไม่รู้จะเจออะไรบ้างเนาะ แต่ก็คือสิ่งที่คิดไว้เสมอก็คือเราต้องใช้ความระมัดระวังใครเตือนใครบอกใครสอนอะไรเราก็ต้องฟังนะคะไม่ใช่คิดว่าตัวเองอุ๊ยมาเส้นทางนี้บ่อย ฉันเก่งแล้วไม่ต้องมีใครมาบอกมาสอนเรา ก็คือจะไม่จะไม่ ใช้ คำนั้นกับตัวเองนะคะจะคิดในใจเสมอเออคนโตเขาสอนอะไรมาคนที่เขามีประสบการณ์มากกว่าเราเขาสอนอะไรมาเราก็ฟังนะคะ ก็ถนนยิ่งแคบเราก็ยิ่งต้องใช้ความระมัดระวังสูงขึ้นอีกเนาะเราไม่รู้ว่าสถานการณ์ข้างหน้ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ สำหรับรถคันข้างหน้าก็จะเป็นรถบรรทุกไม้มาเนาะก็คือพิมก็ตามเขามาตั้งนานแล้วแหละแต่ก็คือเพิ่งจะมาตั้งกล้องนะคะ ก็เป็นคนที่ชอบ ถ่าย ถ่ายวิดีโอเก็บไว้นะคะแล้วก็เอามาลง YouTube เพื่อแบ่งปันประสบการณ์ให้เพื่อนๆที่หลังนะคะ ก็ เขาน่าจะเลี้ยวตรงนี้แล้วรถสิบล้อ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็จะ ไปต่อด้วยตัวเองนะคะ ก็คือเดี๋ยวนี้ พิมพ์ คือขับเอง แล้วก็เดินทางเอง แล้วก็ค่อนข้างจะชินเส้นทางกับทางภาคเหนือแล้ว แล้วก็คือมีบ้างที่จะต้องอาศัย จี พี เอส นะคะ แต่ก็ เส้นทางไหนที่คุ้นเคยใช้เป็นประจำก็ไม่จำเป็นต้องใช้ จี พี เอส แล้วนะคะ อันนี้คือทางซ้ายมือที่รถจอดกันเยอะๆนี่เขากำลัง เกี่ยวข้าวกันอยู่นะคะ ก็ต้องแบ่งปันถนนกันไปเนาะ แล้วข้างหน้าที่มองเห็นรู้สึกว่าจะ น่าจะมีการก่อสร้างหรือว่า ทำถนนอยู่ ด้านเลนที่ว่าฝั่งที่พิมพ์วิ่งนะคะ งานก่อสร้างถนนนะคะ ก็คืออย่างเงี้ย อันตรายนะคะ คือ คนโบกให้รถหยุดก็ไม่มี แล้วคือ รถมันต้องสลับกันวิ่งอะ แมคโครมันอยู่ เลนหนึ่งเลยนะ แล้วคือรถมันเป็นทางสองเลนสวนอย่างเงี้ย คือด้วยความถ้าเกิด น่าจะมีคน ยืนถือธงแดงธงเขียวโบกให้รถหยุดรถไปบ้างนะคะ ไม่ใช่ให้ รถมา เสี่ยงดวงกันเองอย่างนี้ คือ มันจิตใจคนอะมันไม่เหมือนกัน บางคนก็เบรกให้ บางคนก็ไม่เบรกให้นะคะ ก็อันเนี้ย ถ้าเกิดพิมพ์เจอแบบเนี้ย ถ้าเกิด มีคนยืนอยู่แล้วก็คือไม่ทำอะไรไม่โบกอะไรเงี้ย พิมพ์ตะโกนด่าเลยนะ คือทำไมไม่กักกักรถไว้ให้อะไรอย่างเงี้ย รู้ไหมว่ามันอันตราย นี่รถกระบะล้อหลุดนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ แต่เดี๋ยวนี้ดีอย่างคือด้วยความที่ว่า พิมพ์ขับ มาเส้นทางนี้บ่อยๆ บางทีพิมพ์ก็ไม่จำเป็นต้องพึ่ง จี พี เอส แต่ก็ตั้งมาอยู่แหละ ตั้ง จี พี เอส มา แต่ว่าก็คือไม่จำเป็นที่จะต้องดูตลอดเวลา ก็คือบางทีก็มัน มันด้วยความที่ว่า เราจำได้แล้วอะค่ะ เราจำได้แล้วเราก็ ตั้งมาเพื่อให้ จี พี เอส เป็นเพื่อนเราแค่นั้นเองนะ ก็คือด้วยความติดไง ติด จี พี เอส อยากมีเพื่อนนั่งคุยไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย ให้ จี พี เอส มานั่งเป็นเพื่อนเรา หรือเปล่า <laughs> Siri นะคะ ก็มันดีอีกอย่างหนึ่งที่ว่าเราเปิด Google Map ไปด้วยคือ Google Map อ่ะเขาจะบอกเส้นทางเป็นหมายเลขถนน แล้วทำให้เราจำเส้นทางหมายเลขถนน แล้วพอเราดูแผนที่หรือว่าสถานที่ใหม่ๆอ่ะ แล้วคือ Google Map นำทางไปเส้นนี้เส้นนี้ เอ้ยหมายเลขถนนนี้มันไปได้นี่ เราเคยไปมาแล้ว เราจำได้ว่าเส้นนี้มันคือ ชื่อว่าอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ดีต่อเราอย่างหนึ่งเนาะ อันนี้หนึ่งศูนย์เก้าแปดนะคะ ที่กำลังวิ่งอยู่เนี่ย มุ่งหน้าแม่จันนะคะ ก็จะมาประมาณนี้เนาะ สำหรับคลิปหน้าเดี๋ยวพิมพ์จะ เอาวิดีโออันไหนมา ให้ดูกันอีกก็ ฝากกดติดตาม แล้วก็ฝากคอมเมนต์นะคะ ฝาก กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวดูเดี๋ยวคอยดูกันว่าพิมพ์จะเอาคลิปวิดีโอในสต็อกที่ว่าถ่ายไว้อันไหนมาลงให้ดูกันอีกนะคะ คือณตอนนี้คือพยายามเคลียร์ของเก่าให้หมดอยู่นะคะ แล้วก็จะได้มีของใหม่มาเรื่อยๆมาให้ดูนะคะ คือคลิปวิดีโอของพิมพ์จะเป็นแนวนี้มากกว่า คือมาแชร์ประสบการณ์มาพูดคุยมา เล่าเรื่องนู้นเรื่องนี้ให้ฟังนะคะ พามาดูเส้นทางแปลกๆใหม่ๆที่ว่าพิมพ์ได้เดินทางผ่านไปนะคะ ก็อย่างที่บอกอะค่ะ ทุกเส้นทางทุกอุปสรรคมันทุกเส้นทางมันมีอุปสรรคอยู่ในตัว มันอยู่กับ ที่ว่าเราจะต้อง เรากล้าเผชิญ กล้าเดินหน้ากล้าไป แค่ไหนนะคะ ไม่มีอะไรยากค่ะ คนอื่นทำได้เราก็ต้องทำได้เนาะ แล้วคือชอบนะคะ ชอบบรรยากาศทางภาคเหนือมากเลย คือมันสวยแล้วมันอากาศ ดีดีค่ะ ต้นไม้แบบอย่างเยอะมาก แล้วมันเป็นอะไรที่เราท้าทายไปอีกอย่างหนึ่งนะคะ จากที่เราเคยวิ่งแต่ ในกรุงเทพ ไม่ค่อยได้เจออะไร วิ่งแต่สายใต้ เส้นทางเดิมๆตรงๆยาวๆ แต่ว่าคือ พอได้มาอยู่ทางสายเหนือนี่คือได้เรียนรู้อะไรต่างๆใหม่ๆมากมายเลยนะ เกี่ยวกับเรื่องรถด้วย เรื่องเส้นทางด้วย เรื่อง มุมมองของคนขับรถ ทัศนวิสัย การมีน้ำใจ มิตรภาพของการขับรถด้วยนะ ก็คือ มัน ได้อะไรหลายๆอย่างกับการที่เราได้เปลี่ยนนะคะ ได้เปลี่ยนสถานที่ทำงาน ได้เปลี่ยนเส้นทางการเดินทาง ได้เปลี่ยนทัศนคติในการทำงานเนาะ ตั้งแต่มาอยู่สายเหนือเนี่ย ก็คือได้มิตรภาพเยอะแยะเลยนะคะ ก็คือบางทีก็ไม่มีใครรู้หรอกค่ะว่าพิมพ์ขับคันไหน แล้วก็ไม่มีใครรู้ว่า พิมพ์หน้าตายังไง แต่ก็คือบางทีเจอกันระหว่างทางขึ้นเขาก็มีบีบแตรทักทายกันบ้าง มี เอ่อ ระหว่างเส้นทางก็มีบีบแตรทักทายไม่บ้าง ไม่รู้ว่าจะบีบด่าพิมพ์หรือเปล่านะ แบบว่า <laughs> ขับช้าไปแล้วอะไรประมาณเนี้ย แต่ก็คือต้องขออภัยนะคะ เพราะว่ารถคันที่พิมพ์ขับอ่ะมันมีเลท แล้วก็คือถ้าเกิด พิมพ์ก็ต้องพยายามรักษาเลทให้ดีที่สุด พยายามให้ตัวเองไม่เจ็บเนื้อเจ็บตัวนะคะ เพื่อที่ว่าเราทำงานเหนื่อยแล้วก็ได้เงินนะคะ ไม่ใช่ว่าทำงานเหนื่อยแล้วได้ตังค์น้อยมันก็ไม่มีกำลังใจจะทำงานเนาะ ก็ขับช้าไปก็ขออภัยด้วยนะคะ แต่ก็คือเอาที่ปลอดภัยแหละ ทุกวันนี้ก็ขับหกสิบจนเป็นกิจวัตรประจำวันแล้วค่ะ เป็น ความเคยชินไปแล้ว ไม่รู้สึกว่าหกสิบมันช้าแล้วนะคะ ก็ลองดูค่ะ ใครที่ไม่เคยขับหกสิบ ลองมาขับหกสิบบ้างเนาะ เราจะรู้สึกว่าชีวิตมัน slow life แล้วก็มันมันก็ชิลๆขึ้นเนาะ มันจำเป็นที่จะต้องไปแข่งกับใคร เรา แข่งกับใจตัวเองดีกว่า เราดูแลตัวเองให้ดีที่สุดดีกว่านะคะ ทุกการเดินทางทุกเป้าหมายคือความสำเร็จของเรานะคะ ก็ อยากให้ทุกคน สู้ๆนะคะ ความจนมันน่ากลัว เพราะฉะนั้นเราก็ต้องอดทนทำงานกันต่อไปนะคะ ถ้าตราบใดที่เรายังไม่รวย เรายังต้องทำมาหากินกันต่อไปนะคะ ก็ ขอบคุณนะคะสำหรับคนที่กดไลค์กดแชร์ แล้วก็ คอมเมนต์ให้พิมพ์บ้าง แล้วก็กดติดตามให้พิมพ์ขอบคุณจริงๆนะคะ นี่นะคะบรรยากาศทางภาคเหนือ ก็จะมีทิวทิวเขาสวยๆอย่างนี้เยอะแยะเลย แล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปพิมพ์กะว่าในใจอะตอนนี้คิดแล้วว่าจะเอาคลิปช่วงตอนกลางคืนมาพูดมาคุยมา แชร์ให้เป็นประสบการณ์สำหรับเพื่อนๆชาวรถบรรทุกกันบ้างนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้พิมพ์ขอจบไว้เพียงเท่านี้ละกันนะคะ